ปัจจุบันเอเชียได้ก้าวขึ้นมาเป็นภูมิภาคที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลก ประกอบกับการก้าวสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่กำลังจะมาถึง ส่งผลให้ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลายเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่น่าจับตา ที่ผ่านมารัฐบาลมีนโยบายที่จะสนับสนุนความร่วมมือของภูมิภาคอาเซียนมาโดยตลอด รวมถึงมีการเตรียมความพร้อมด้วยการเร่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งของไทย พร้อมทั้งส่งเสริมระบบเครือข่ายการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบ Multimodal Transportation Network System ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการคมนาคมขนส่งและโลจิสติกส์ของประเทศ และเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รัฐบาลได้มีมติเห็นชอบการสนับสนุนโครงการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกและเขตเศรษฐกิจพิเศษและนิคมอุตสาหกรรมทวายสหภาพเมียนมา อันจะเป็นการเปิดประตูการค้าแห่งใหม่ของภูมิภาคอาเซียน โดยมอบหมายให้กระทรวงคมนาคมศึกษาแนวทางการพัฒนาโครงข่ายการคมนาคมจากพื้นที่เศรษฐกิจของประเทศไทย ได้แก่กรุงเทพ ปริมณฑล และพื้นที่ชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกเชื่อมต่อไปยังพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษชายแดนบริเวณด่านบ้านพุน้ำร้อนจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อรองรับการพัฒนาโครงข่ายคมนาคมสู่ท่าเทียบเรือน้ำลึกทวาย เป็นส่วนหนึ่งของแผนนโยบายและแผนยุทธศาสตร์การสร้างความเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจในภูมิภาค ในการพัฒนาเส้นทางคมนาคมขนส่งสินค้าเชื่อมต่อประเทศเพื่อนบ้าน Thailand Logistics Corridor Base เส้นทางที่ ห้า แนวทวายแหลมฉบังอรัญญประเทศ กระทรวงคมนาคมโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยจึงได้ดำเนินการศึกษาความเป็นไปได้ในการเชื่อมต่อทางรถไฟระหว่างท่าเรือแหลมฉบังสู่ท่าเทียบเรือน้ำลึกทวาย ซึ่งจะเป็นการเพิ่มความสะดวกในการกระจายสินค้าแทนการเดินทางอ้อมช่องแคบมะละกา เปิดตลาดการค้าให้กว้างไกลขึ้น ขณะเดียวกันก็เป็นการส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกันของภูมิภาคอาเซียนอีกด้วย การรถไฟแห่งประเทศไทยเริ่มศึกษาโครงการตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยได้มีการศึกษาความเหมาะสมทางเศรษฐกิจ การเงิน ตลอดจนการสำรวจออกแบบเชิงหลักการ รวมถึงจัดทำรายงานการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น ควบคู่ไปกับการเปิดรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง จึงนำมาสู่ผลสรุปของการศึกษาดังนี้ แนวเส้นทางโครงการ เบื้องต้นได้มีการกำหนดแนวเส้นทางเลือกของโครงการไว้ทั้งหมด ห้า แนวเส้นทาง จากผลการศึกษาพบว่าแนวเส้นทางเลือกที่ สี่ มีความเหมาะสมในการดำเนินการมากที่สุด เนื่องจากเป็นแนวทางเลือกที่ใช้เวลาเดินทางน้อยที่สุด ขณะเดียวกันก็เป็นแนวเส้นทางที่คาดว่าจะมีปริมาณการขนส่งสินค้ามากที่สุด โดยเฉพาะช่วงผ่านนิคมอุตสาหกรรมที่จังหวัดสมุทรปราการ แนวเส้นทางมีระยะทางประมาณ สามร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตร ผ่านพื้นที่ แปด จังหวัดประกอบด้วย กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร กรุงเทพ สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา และชลบุรี ซึ่งแนวทางเลือกนี้ไม่ต้องตัดผ่านใจกลางกรุงเทพ และยังสามารถเชื่อมต่อกับโครงข่ายทางรถไฟสายใต้ในปัจจุบันที่ชุมทางหนองปลาดุก รวมถึงเชื่อมต่อกับทางรถไฟช่วงวงเวียนใหญ่มหาชัยได้อีกด้วย โดยแนวเส้นทางจะเริ่มจากจังหวัดกาญจนบุรี บริเวณสถานีชายแดนบ้านพูนอำร้อน จะเป็นการสร้างทางรถไฟใหม่เป็นทางคู่มาบรรจบกับทางรถไฟเดิม บริเวณสถานีท่ากิเลน ระยะทางประมาณ สามสิบหก กิโลเมตร จากนั้นจะก่อสร้างทางรถไฟใหม่บนพื้นที่เขตทางรถไฟ ขนานไปกับทางรถไฟเดิม จนถึงสถานีวังเย็น ระยะทางประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตร จากสถานีวังเย็นจะตัดแนวเส้นทางรถไฟใหม่ มาตามแนวทิศตะวันออก เลี่ยงตัวจังหวัดกาญจนบุรี มาบรรจบกับแนวเส้นทางรถไฟเดิม ที่บริเวณสถานีท่าเรือน้อย ระยะทางประมาณ ยี่สิบเก้า กิโลเมตร และจะก่อสร้างทางรถไฟใหม่ ขนานทางรถไฟเดิม โดยใช้พื้นที่เขตทางรถไฟ จนถึงสถานีชุมทางหนองปลาดุก จังหวัดราชบุรี ระยะทางประมาณ สามสิบ กิโลเมตร โดยในอนาคตคาดว่าจะมีการก่อสร้างลานกองเก็บตู้สินค้าที่บริเวณสถานีนี้ด้วย จากชุมทางหนองปลาดุกจะก่อสร้างทางคู่ใหม่ ขนานทางรถไฟเดิม บนเขตทางรถไฟจนถึงสถานีท่าแฉลบ ระยะทางประมาณ ยี่สิบเก้า กิโลเมตร จากนั้นจะตัดทางรถไฟสายใหม่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา มาบรรจบกับแนวเส้นทางรถไฟทางคู่สายตะวันออก ที่บริเวณก่อนถึงสถานีพานทอง จังหวัดชลบุรี ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดห้า กิโลเมตร จากสถานีพานทองจะใช้เส้นทางรถไฟทางคู่สายตะวันออกเดิม จนถึงท่าเรือแหลมฉบัง ระยะทางประมาณ ห้าสิบแปดจุดห้า กิโลเมตร ความเหมาะสมทางเศรษฐกิจการเงิน เมื่อเปิดใช้งานทางรถไฟสายนี้จะเป็นเส้นทางขนส่งสินค้าที่สำคัญ เปิดเส้นทางการค้าสายใหม่ รองรับสินค้าที่เดิมต้องเดินทางผ่านช่องแคบมาลากา ตลอดจนสินค้านำเข้าส่งออกไทยที่ผ่านท่าเรือแหลมฉบังไปฝั่งอันดามัน และสินค้าจากนิคมอุตสาหกรรมทวายที่ต้องการส่งออกมาฝั่งอ่าวไทย คาดการณ์ว่าจะมีการขนส่งสินค้าบนทางรถไฟสายนี้สูงสุดประมาณ ห้าจุดศูนย์เก้า ล้านตู้คอนเทนเนอร์ต่อปีในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ มาตรการด้านผลกระทบสิ่งแวดล้อม นอกจากการศึกษาความเหมาะสมทางเศรษฐกิจแล้ว โครงการยังได้มีการกำหนดมาตรการเบื้องต้นสำหรับรองรับผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่อาจเกิดขึ้นทั้งในขณะก่อสร้างและเปิดให้บริการ ครอบคลุมในด้านต่างๆที่สำคัญ ทั้งในด้านกายภาพ เช่น สภาพภูมิประเทศ ทรัพยากรดิน น้ำผิวดิน คุณภาพอากาศ ตลอดจนเสียงและความสั่นสะเทือนเป็นต้น ด้านชีวภาพ เช่น นิเวศวิทยาทางน้ำ และนิเวศวิทยาทางบก เป็นต้น ด้านคุณค่าการใช้ประโยชน์ของมนุษย์ เช่น การใช้ที่ดิน ผลกระทบด้านการคมนาคมขนส่ง การระบายน้ำ เป็นต้น และด้านคุณภาพชีวิต เช่น การกำหนดมาตรการด้านการเวนคืนที่เหมาะสมเป็นธรรม การแบ่งแยกชุมชน รวมถึงประวัติศาสตร์และโบราณคดี เป็นต้น ทางรถไฟระหว่างท่าเรือแหลมฉบัง ท่าเทียบเรือน้ำลึกทวาย จะเป็นเส้นทางเศรษฐกิจสายใหม่ ที่เป็นส่วนหนึ่งของโครงข่ายโลจิสติกส์ในแนวเศรษฐกิจด้านใต้ Southern Economic Corridor ช่วยกระจายสินค้าจากไทยสู่สหภาพเมียนมา และส่งออกสู่ประเทศทางฝั่งตะวันตก เช่น อินเดีย ยุโรป ตะวันออกกลาง แอฟริกา ขณะเดียวกันก็เป็นประตูเปิดรับสินค้าจากอินเดีย บังคลาเทศ สหภาพเมียนมา เข้าสู่ไทย และส่งออกสู่ประเทศในฝั่งตะวันออก โดยไม่ต้องผ่านช่องแคบมะละกา ช่วยประหยัดเวลาลดต้นทุนโลจิสติกส์ ไม่เพียงเท่านั้น ประชาชนทั่วไปก็ยังสามารถใช้ทางรถไฟสายนี้ในการเดินทาง และยังเป็นเส้นทางส่งเสริมการท่องเที่ยวนำรายได้เข้าสู่ท้องถิ่นได้อีกทางหนึ่ง ทางรถไฟเชื่อมต่อท่าเรือแหลมฉบัง และท่าเทียบเรือน้ำลึกทวาย ไม่เพียงแต่ส่งเสริมเศรษฐกิจ และสร้างความกินดีอยู่ดีให้พี่น้องไทย แต่ยังเป็นฟันเฟืองหนึ่งในการขับเคลื่อนประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ให้ทวีบทบาทสำคัญบนเวทีโลก